GoLike ไปที่ชอบ
อ่าครับเรามาอีกหนึ่งบูธนะครับที่โอ้ สีสันนี่มันจัดจ้านจริงๆครับกับเจ้า Mitsubishi Triton นะครับคันนี้ตกแต่งสไตล์รถคอกนะครับอันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ จริงในบูธของ Mitsubishi นี่เขานำมาให้ดูค่อนข้างหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนของตัว Athlete ซึ่งยังไม่มีขายใน บ้านเราตอนนี้นำแค่มาโชว์นะครับกับตัว สองร้อยกว่าม้า ถือว่าแรงเร้าใจนะครับแล้วก็คันนี้จะเป็นในส่วนของตัว Triton ที่ตกแต่งเป็นแนวแบบว่าให้ขนของอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับสำหรับคนที่เป็นผู้รับเหมานะครับแล้วก็จริงๆเขาจะมีในส่วนของตัวเป็นมอเตอร์โฮมนะครับอันนี้เป็นตกแต่งสไตล์ซิ่งหน่อย ซิ่งแบบว่าซิ่งจริงๆซิ่งจริงจัง ซิ่งแบบโอ้โห ลิ้นพื้นนี่น่าจะเฉียด บ้านต้องเรียบมากนะครับถึงจะแบบว่าเตี้ยได้ขนาดนี้นะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นแบบว่าถุงลมเลยด้วยนะ เป็นโช้คอัพจริงๆนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวอันนี้เป็นตัวเดิมๆนะครับแล้วก็มีการตกแต่งเพิ่มเติม ในส่วนของตัวแม็กกยางนะครับ ส่วนของตัว roll bar ด้านหลัง เท่ๆกันเลย นะ อันนี้เป็นตัว สองจุดสี่ ลิตรนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบสี่แรงม้าอันนี้โอ้โห เท่ขนาดนี้แรงจริงจังแน่นอนนะครับ All New Triton แบบนี้เลย อันนี้เป็นตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับแล้วก็จะมีตัว Pajero นะครับมีตัว Xpander แล้วก็ Xpander Cross นะครับซึ่งเป็น อันนี้ก็สวยแล้วนะ Xpander ตกแต่ง ผมว่ามันอยู่ที่การตกแต่งครับควรตกแต่งแบบไหนมันจะมีความสวยงามของมันอยู่ระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่จะแต่งไงให้สวยนี่เขาก็จะมี guideline ในการตกแต่งให้นะครับก็เดี๋ยวในส่วนของตัวโปรโมชั่นอะไรต่างๆเดี๋ยวลองมาดูดูครับว่าเขาจะมีโปรโมชั่น อะไรมาเสนอ บ้างครับที่งาน Motor Expo นะครับ
สวัสดีทุกท่านครับ ขอต้อนรับสู่บูธรถยนต์ Mitsubishi นะครับ วันนี้บูธของเราในปีนี้เนี่ยได้จัดตกแต่งเป็นแบบไลฟ์สไตล์นะครับ ก็มี Work Zone Play Zone แล้วก็ไลฟ์สไตล์นะครับ ในส่วนของพิเศษปีนี้เนี่ยรถปิกอัพเราจะบอกว่าในช่วงนี้ก็ Full Launching นะครับ มาชมรถได้ที่บูธของเรา อยากจะพูดถึงรถกระบะสักนิดหนึ่งครับ ในปีนี้เนี่ยรถกระบะที่ออกมาใหม่ All New Triton เนี่ย Single Cab มาแล้วนะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่าเรามีรุ่นเครื่องยนต์ให้เลือกถึง สอง รุ่น คือ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แล้วแต่ชอบครับ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะครับตัว Hi-Rider ก็อยากให้ทดลองขับ เพราะที่ผมพูดมาทั้งหมดที่บูธมีให้ทดลองขับนะครับ และไฮไลท์ที่ทุกคนรอคอยครับ Athlete วันนี้รถตัวจริงของจริงโชว์ในงานนะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่าเราเปรยราคาไปแล้วนะครับ ไม่เกินล้านสามถ้าสนใจมาดูได้นะครับ ส่วน รุ่นอื่นๆเนี่ยก็ยังมีจัดแสดงครบครันนะครับ แล้วอยากจะบอกว่าในครั้งนี้เนี่ยเรามีโปรโมชั่นที่โดนใจนะครับ ก็เริ่มต้นด้วย บางรุ่นเนี่ยนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือจะเลือกรับในส่วนลดถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาที่บูธรถยนต์ Mitsubishi ครับ มีรถให้เลือกครบครันครับ
โกไลค์ไปที่ชอบ